มันจะมีคลิปวาโลมาให้เราใช่ปะแล้วเราก็ทาย rank เอาเพลงไอจัดวิบมาให้ทายจบ อืม สัตว์ มาครับทุกคนมาทาย rank วาโลกันซะหน่อยมันจะมีคลิปมาให้นะครับ แล้วเราก็มาทาย rank กันว่า คลิปที่เราดูเนี่ย อยู่ใน rank อะไร คือคือไม่อยากจะบอกนะ คืออันนี้คือแบบ ตัวตึง โอเคปะคือทุกคนก็น่าจะรู้ครับ เรื่องที่การที่ผมโดนแบนมาเพราะผมเป็นคนที่เก่งที่สุดบนโลก โอเคปะก็เลยผมก็น่าจะรู้ทุก rank ครับว่าแต่ละ rank เนี่ยเขาเล่นกันยังไง อืม มันเล่นยังไงวะพี่จัดลองส่งคลิปตัวเองเหรอพี่จัดคือมันไม่มี rank ของพี่จัดนะดิคือแบบคือจริงๆมันจบที่ radiant แต่ของจัดมันต้องแบบว่า universal อะตอนเนี้ย แต่มันไม่มีไงคือเขาแบบไม่มีเลยก็ทำไม่ได้วะ dirt rank พลาสติกอืมสัตว์มาคลิปแรกครับผม Can you guess the rank คือเอาจริงๆดูแค่เนี้ย ผมก็รู้แล้วว่าอันเนี้ย rank อะไร แต่ผมยังไม่อยากจะพูดเดี๋ยวว่ามัน spoil โอเคปะคือว่าผมรู้แล้ว คือผมเก่งจนแบบแค่เห็นเขาใช้ skin ปืนแล้วก็แบบรู้เลยอะ rank อะไร แต่ก็อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูก่อนละกัน อ่าเดินช็อตแบบ W key ไม่สนอะไรพิตเตอร์ลาวซื้อ skill สองอัน มีเปิดไมค์คุยกับเพื่อน
Omen has. Good.
บลายโอเมนกระโดดเข้าไป
Garden.
โอเค โอเค โอเคเอ้ยโยรู้ไอ้เหี้ยโยรู้มันทำอะไรกันหืมเฮ้ย
Holy shit.
อ๋อ
Leave some for us.
Where is he?
He's, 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 I'm gonna bait. Wait, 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 wait.
อืม ผมรู้แล้ว ผม ผมรู้แล้ว คือมันมีหลายอย่างที่แบบเขาผิดพลาดไปเยอะมากครับ คือถ้าเป็นแบบ rank แบบ universal แบบผมอะจะไม่พลาดอะไรแม้แต่นิดเดียว แต่ผมผมรู้แล้ว แทงแทงแทงกันได้นะ แทงกันได้นะ เล่นด้วยกันนะ โอเควะ คือนี่ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เปิดมา อย่างแรกที่ชอบนะ คนนี้คนนี้ถือว่าเล่นเป็น map อยู่ตรงกลาง สวย crosshair placement ดี ถือว่าได้อยู่ W key เข้ามาขอเรียกแฟดจากโอเมนตรงนี้ อ่า โอเค มีมีการเปิดไหมมีการเปิดไหม โอเค แต่ว่าจังหวะนี้ครับ ไม่สนอะไรเลย สแปมอย่างเดียว ก็เลยแบบแต่ก็คมอยู่แบบคนเรามันมันผิดพลาดกันได้ คนเรามันผิดพลาดกันได้ ก็โอเค กดฮิวถือว่าทำดี แล้วกระโดดเข้าไปเนี่ยไอไอไอเนี้ยมันแปลกๆละไม่สนโลก จะจะวิ่งอย่างเดียว งงๆนะมึงอะกระลวงไปก่อน ส่วนอันนี้ก็แปลกๆเหมือนกันทำแปมทั้งคู่ แต่ปืนไอเลน่ามันดีกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรเข้าใจได้
Oh, holy shit.
แต่อันนี้คมจริงช็อตนี้คมยอม
Leave Cypher. Ace, ace, ace. I'm gonna bait. Wait, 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 wait.
แต่นี่แหละ จุด peak ที่ทำให้รู้ว่ามันอยู่ rank อะไร มันย่อยิง มันนั่งแล้วก็ยิงไอโอเมน ตรงนี้เลย มึงทำอะไรอ่ะเพื่อน โอเคนะแชท guess rank แล้วนะ guess กันยัง guess กันยัง ปิดปิดแทงนะ ปิดแทงนะ ปิดแทงนะ โอเคเป้าปิดแทงนะ มีคนลง radiant เปล่า <laughs> ผมรู้สึกได้ว่า อันนี้มันอยู่ไม่ Gold ก็ Plat แต่ดูจากการที่เลน่ายิงแล้วอะ เอมันอยู่ระดับ Platinum โอ้ Oh my god man Oh my god bro so good man so good bro คือแบบผมคือจริงๆผมก็เป็นโค้ชระดับระดับจักรวาลก็เป็นไปได้เหมือนกันอะอืมคือคือไม่อยากจะโม้ว่าเป็นเป็นโค้ชระดับจักรวาลก็ได้ครับ คลิปที่สอง next clip อืม ดูดูแค่นี้ก่อน ตอนนี้อยู่ในอะไรวะ จังหวะหนึ่ง วี สอง โอเค map Bind เหรอ มันเล่นนีออนด้วย ผมรู้แล้วครับ rank อะไร ผมไม่อยากจะโม้วะ <laughs> ผมผมไม่อยากจะ คือมันง่ายเกิน มันมันง่ายเกินวะอัพเลน่าถือ Stinger เปิด Empress ไปเป็นที่เรียบร้อย bomb โดนวาง อันนี้แก้ โอ้โห ยิงไป โอ้โห Stinger เก็บไปสอง กด E เอ้ย ถือว่าดี ล่องหน อ๋อ อ๋อ โอเค
Switching sides.
มีเสียงออด้วย มีเสียงออด้านหลังด้วย เอาใหม่อ่ะ ถ้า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 ทุกคนฟังใหม่นะ
Switching.
นี่เลย key สำคัญ key สำคัญอยู่ตรงอแปลว่าคนเนี้ย ไม่เคยจะได้เอ็ดบ่อยๆ เขาเลยแบบ ดีใจ เขาดีใจ เราได้ info มาหนึ่งแปลว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เอ็ดเนาะ ดูและใช้เปิดมา round สี่เจ็ด round สุดท้าย buy Stinger แปลว่า performance ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่หรือเปล่า อืม แต่ดูดูแล้วมีการขยี้เป้านิดนึงนะ จังหวะเนี้ย จังหวะเนี้ยครับ เขานั่งอยู่นิ่งๆ คุณไม่ aim หัวได้ยังไง เขานั่งอยู่นิ่งๆ คุณ aim ตัว เขาไม่มองคุณด้วย อืม เริ่มแล้ว อันนี้เปิดมา อันนี้คือละอย่างแรกเลย ผิดพลาดแล้วหนึ่ง อืม แต่ก็มั่นใจนะ ไปสวิงโอนี่จังเนี่ย ตอนนี้ครับผมชอบกด เอ็ม พี เอส สองรอบโบ๊ะบะถือว่าได้ แล้วก็ไปเก็บปืนมามีการเปลี่ยนปืนอย่างรวดเร็ว
Last player standing.
วางเป้าคม หลบดีด้วย แล้วก็กด
Enemy remaining.
E อีกหนึ่งรอบ ผมรู้แล้วครับ rank อะไร พวกคุณพวกคุณรู้หรือยัง พวกคุณพร้อมหรือยัง คืออันนี้คือเขาเรียกว่าเลน่าแบบ egoistic แบบว่าไม่ต้อง com ไม่ต้องคุย เลยให้เดาว่า Ascendant ยิ่งดีกว่าจันล่างอิมสองอีก อืมขอบคุณมากไอ้สัตว์พร้อมนะ อ่ะอันนี้มันเป็นไปได้ยังไง อันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นไปได้ยังไงก่อน ไอไอไอที่มันลงสามแสนอะมันเจ้าของคลิปหรือเปล่าหืม <laughs> มึงเจ้าของคลิปใช่ไหม บอกกูมาสิ แต่ก็ถือว่าได้อยู่ เราพลาดไปแค่ rank เดียว ถือว่าโอเค คือแบบเข้าใจไหม skill gap ของ Diamond กับ Ascendant เนี่ย มันมันพอๆกัน คลิปสุดท้าย คลิปสุดท้ายมา คืออันนี้ผมไม่โมแล้วนะ คลิปสุดท้ายนะผมเอาจริง แบบว่าไม่โม้เลย โอเคปะจริงจังไม่โม้ด้วย โอ้โห เปิดมากูเห็นมันเล่นอะไรเนี่ย Cypher เก็บไปสองอืม Omen มีเปิดไหม อืม โอเค โอเค โอเค
Out elbow.
โอเค เล่นทีเผลออุ้ย
Main out, main out.
โอ้โอ้โหโอ้รู้ โอ้ยอืมคลิปนี้ไม่ค่อยมีความผิดพลาดเลยวะเปิดมาเล่นดีเผลอจังหวะนี้เล่นดี อันอันนี้คือ อืมคมเกิน คือแบบถ้าถ้าคือถ้าแบบเผลอแบบปิดตาแล้วก็ดูเนี่ยนึกว่าคลิปผม แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ คือถ้าเป็นผมผมเก็บห้าตัวนี้มันเก็บไปแค่สี่ไง ไม่หันโลแฟตเอาไป iron อันนี้ก็พูดถูก คือจังหวะเนี้ยคุณเห็นแล้วว่าฝั่งนั้นแฟตแต่คือเขาทำอะไรรู้ปะเขากระโดดหลบไง คือความคิด คือถ้าเป็นจัดอะคือหันหลบแหละ คือเราเราความเร็วปีศาจไงแต่คือเข้าใจได้คนนี้มันความเร็วไม่เท่าปีศาจ มันก็เลยต้องกระโดดหลบ ก็เลยกระโดดหลบไปทีนึง แต่ก็ยังโดนแฟดอยู่ถือว่าช้าไปนะน้อง อืม
Out, main out.
แล้วก็สวิตอีกทีมีการโอ้โหวางเป้าสวยมาก เพื่อนก็บอก info ด้วยถือว่าเพื่อนดี แล้วก็ได้ info มาอย่างรวดเร็วว่า heaven ตัวสุดท้าย แล้ววางเป้าคม อืม เป้าก็เล่นเป้า dot เหมือนผม แล้วก็มีดเรืองแสงอีก อืม คือแบบลูกศิษย์ผมได้เลยอ่ะ อืม ลูกศิษย์ผมได้เลยคนเนี้ย อิมหนึ่ง Immortal หนึ่งปะ แค่นี้เลยง่ายๆเกิน ง่ายๆ Immortal หนึ่งผมแบบ ไม่โม้ด้วย มาครับแชท โอ้โห แทงอิมกัน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ไม่แล้วคือถ้าอันนี้มันชนะนะ มันขำใส่พวกมึงแน่ส่วนผมอะเก่งที่สุดบนโลกผมเดาถูกครับ ผมไม่อยากจะโม้คือผมบอกแล้ว ผมเป็นโค้ชระดับระดับระดับจักรวาล โค้ชระดับจักรวาล โค้ชบ้านหนองกึ่มอืมโอเคปะก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ใครที่อยากมาเล่นการเดา rank กับจีจุดและก็แชทได้ก็อย่าลืมมาครับ บน twitch dot tv slash jjaz สี่สองศูนย์และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเจอกันในคลิปต่อไปครับ รอบหน้าเอาคลิปคนดูดีกว่า เออ รอบหน้าเอาคลิปคนดูดีกว่าไหมให้ส่งลงแบบ Discord อะไรอย่างเงี้ย